ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ณที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
มาดูแผลเก่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ครับผม
ใครดูแล้วบ้างครับ ใครดูแล้วบ้าง ดูแล้วเย้
เอ เอ๊เขาดูแล้วของแท้แน่นอน เพราะเมื่อกี้เราให้เขาโชว์บัตรทุกคนมีบัตรหมด
ว้าว
เอออ่ะแนะนำตัวกันหน่อยกลัวใครไม่รู้จัก
ครับ สวัสดีครับ ผมนิวชัยพลนะครับรับบทเป็นไอ้ขวัญครับผม
ค่ะ อ่าแถวหน้านั่งลงได้ไหมเพื่อนๆมองไม่เห็นได้ไหมอ่ะ
ได้เลยสบาย
โอเค อ่ะคนที่
สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์ครับ
ค่ะ
รับบทเป็นไอเปียครับ
เดี๋ยวนะเปียเมื่อกี้พี่ถามว่าโดมรับบทเป็นอะไรเขาบอกรับบทเป็นเลียว
อ้าว เรียวนี่อะไร
คำถามคำถามแรกที่พี่ถามว่าควายชื่ออะไรเขาบอกชื่อเลียวแล้วแล้วเขาก็บอกว่าโดมเล่นเป็นเลียว
คนรักกันนะครับอย่างนี้แหละครับ
อ๋อรัก
อ๋อ โอเค
รักไหมรักไหม เอ้
รักเลยหยอกเล่นเออ
ย เอออ่ะต่อไปแคนค่ะ
ครับ CanAtirut ครับรับบทเป็นสมิงครับผม
เอ๊
สวัสดีครับผมจูเนียร์ครับรับบทเป็นแฉกครับ
อ้าวต่อไป
สวัสดีครับดิวครับ ระบบเป็นอ่าชิด
ไม่ยัง
ลืมลืม ชิดนักเลงเมืองมีนครับผม
อ่า
อ่า มีลืมชื่อตัวเองด้วยว่ะครั่บผม
ใช เป็นไงบ้างวันนี้ที่สุดท้ายแล้ววันนี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนมาครับ แล้วก็ได้ดูหนังของเรา
ค่ะ
ก็ดีใจมากครับโอ้เยอะมากครับผม แล้วก็รู้สึกตื้นตันใจนะเราก็รู้สึกหายเหนื่อย เวลาเห็นหลายๆคนมาดูภาพยนตร์ของเราใช่ใช่ครับ
นะมารอของเราด้วยมารอเราด้วย ขวัญหล่อไหม เปียหล่อไหม
ขอบคุณครับ
หล่อมาก ข้ามไป
เอ้า
แฉกหล่อไหม
เราไม่เน้นหรอก
โอ้ยใครไม่หล่อบ้างโอ้อ้าวมาพูดถึง character นิดนึง
ครับ
รับบทเราบอกไปแล้วว่ารับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ฮะ
เอ่อในเรื่องเนี่ยแสดงร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเราเป็นแก๊งเดียวกันดิ
สนุกมากครับ ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่มีคนนี้ครับ
ยกเว้นคนเดียว
ทีนี้
ไม่ใช่
คนเดียว
อ้าวงั้นออกไปเลยโอ้โอ้ได้ได้ได้
คนที่อยู่ฝั่งหนึ่ง
เป็นนักเลงเมืองมีน
ได้รักรักรัก
กลับมากลับมาใช่ฮะ
คนนี้เป็นนักเลงเมืองมีนเป็นคู่ปรับกัน
อ่า
คู่กันถ้าใครดูแล้ว ฉากแรกมาก็ตีกันแล้วเลย
ใช่
เออ
ใช่ครับ
ในนี้ใครใครดูแล้วบ้างใครดูแล้วบ้าง
เขาดูกันหมดแล้ววันนี้ดูกันหมด
เราดูหมดแล้วกัน
ฉากแรกฉากแรกเธอต่อสู้กัน
แล้ว
ใช่ครับ
เออ
ถ่ายวันกันเต็มๆครับ
ถ่ายมันเต็มๆเลยครับ
ทำไมคะเกลียดกันเลยตีกันทั้งวัน
ไม่คือพอในหนังเนี่ยต้องอาศัยแบบมุมนู่นมุมนี่ถ่าย
หลายมุมหลาย
อ่
หลายครั้ง
มุมกล้อง
า
มากก็ทุ่มเทกันมากๆคิวบงคิวบูอะไรเงี้ย
แล้ว
ใช่ฮะ
ครับเต็มที่
ก็ถือเป็นถือเป็นงานแรกของทีมน้องๆเดอะสตาร์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยากไหมคะยากไหมถามก่อนเลย
ภาพยนตร์ถามว่ายากไหมก็ยากนะ
ถือว่ายากครับ
ใช่ฮะเพราะว่ามันเป็นมันเรียวแล้วก็หลายหลายคัทนะครับ หลายมุมกล้องด้วย
ค่ะ
ใช่
ซึ่งก็เราเป็นใหม่ ใหม่กับการถ่าย
ใช่ครับ
เป็นใหม่เล่นเป็นเรียมเหรอ
ภาพยนตร์ เป็นเรียมครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับผม
เป็นมือใหม่เป็นมือใหม่
จูจูเนียร์ก็มีความฝันว่าอยากเป็นเลียมใช่ไหม
ก็ไงบอกเป็นใหม่เป็นใหม่
ใช่ครับ
ไหนขอมาลองเข้าพักไอ้ไม่เข้าพักเขานะเขาเรียกอะไรไปยืนใกล้ๆตรงนี้
อ่ะไหนดูนี่เออ
มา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 
เออ
ครับผม
ใกล้เคียงมาได้ไหมพอได้ไหม
พี่ดูผม นี่พี่ขวัญ request ให้แบะเลยนะครับทรง
อะไรคะ
ในเรื่องในเรื่องผมเป็นอย่างนี้เลย
ผมแบะ
อ๋
ในเรื่องนี้แฉก
เออ
อ
แฉกเขาจะเป็นคนแสกกลาง
ใช่
อ่า
ใช่ฮะ
ใช่ ต้องตาม character หน่อย
นี่เลย
โอ้ ตามนั้นเลยครับพี่
เอาฉากเอาฉากตอนไหนดีอะเอาตอนนั้นไหมตอนตอนไหนดี
อะไรนะฮะ
เอาฉากตอนไหน
ขี่ ทำไมทุกคน request ขี่ควายขี่ควายไม่ได้ถ้าขี่ควายจูเนียร์จะต้องเป็นควายไง
ขี่ควายด้วยทุกคนบอกขี่ควาย
จูเนียร์จะเล่นไม่ได้ไง
ครับมันมันชัดอยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นใคร
จีบได้ไหมฉากจีบจีบ
ฉากจีบ
เออ
อ่าใน teaser มีใน teaser
ทำ ทำไมเราไม่ไปดูในโรงหนังล่ะ
ใน teaser มันมีอยู่แล
เออ้
วเอา
เอา
อ๋อ
ก็เราอยากเป็นเลียมอ่ะ
ตอนเอาเอาตอนเอาตอนจีบจีบกันตอนที่โผล่ที่ขวัญโผล่ขึ้นมาบนเรือก็ได้
นี่ต้องเป็นเรียมด้วยเหรอ
เฮ้ยใส่หมวกด้วย
อุ้ย
พี่ขวัญ
มีมีภาพข้าวด้วยครับ
เฮ้ย
ก็ไม่ใช่แล้วแบบอยากให้พี่ขวัญสอน
กำลังเกี่ยวข้าวอยู่
อะไรเกี่ยวข้
สอนเกี่ยวข้าว
เกี่ยว
าว
หน่อยอ่า
อ่า
พี่ขวัญ
เนาะ
เรียมอยากเกี่ยวข้าวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมเลียมเลียมดีดดิ้นมากอ่ะ
เฮ้ยเรียมเรียมสะดุ้งดีเรียมสะดุ้งสะดิ้งมากเลยอ่ะ
เรือมันสดิ้งมากเลย
เรียมเนี่ยแบบผมต้องสะดิ้งสะดึ้งหน่อย
อันนี้เป็นคนทำให้ใหม่ดูใช่ทำให้พี่ใหม่ดูใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับก่อนที่อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
แต่งให้เต็มแต่งให้เต็ม
อ่าไหนๆก็พลาดแล้วนะครับขอหวยได้นะฮะขูดเลยขูดเลย
โอ้
อ่านี่ไม่ใช่บางระจันครับพลาดขนาดนี้
คือในเรื่องเนี่ย
ครับ
นอกจากจะมีการเกี่ยวข้าวซ้อมเกี่ยวข้าวมีมีร้องเพลงเกี่ยวข้าวด้วยเหรอคะ
มีฮะใช่ฮะ
ใช่ครับมีร้องเพลงเกี่ยวข้าวเลย
ใครร้องบ้างในในนี้ในนี้ใครร้องบ้าง
โอ้ยครบเลยฮะ
อ๋อร้องขอสักท่อน
ครบเลยฮะ
อยากฟังไหม สักนิดได้ไหมสักนิดได้ไหม
ต่อต่อมือนะครับ
อ่ะ
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยรา
ชาชา
มามา
มาหรือมา
ชาชา
แม่มา
มาเถิด
มาเถิดนะแม่มามาหรือมา
แม่มา
มาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี
จ้าจ้า
ต่อตะลิติดต่อยน้ำแห้งน้ำหยอดที่ต้องลิ้นปี
ต่อย
เออ
มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในหน้านี้เออนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยา
เออ ไม่หยุดนี่ยาวจริง
กันในหน้านี้เออ
เอาเฮ้ ขอเสียงปรบมือหน่อย
นี่ไม่หยุดท่อนเดียวเลย
เอออะไรนะฮะ
ท่อนเดียวเลย
ถ้าไม่หยุดนี่ผมบอกเลยว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมทำไม
สองชั่วโมงก็ไม่เสร็จอ่ะ
เพลงนี้มันไม่มีไม่มีจุดจบเหรอคะ
ไม่มันมันมีท่อนเดียว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อ๋ออ๋อท่อนเรียมท่อนเรียมอ่ะท่อนเรียมท่อน
เออ
ท่อนท่อนเรียมร้องไงอ่ะ
เรียม
มากันเถิดนายเอ๋ยเอ้ยล่ะ อะไรอะร้องไงอะ ไม่ได้ร้องท่อนเรียมไง
ไม่ได้ร้องท่อนเรียมเออ
ครับผมผมผมโทษทีผมไม่ได้ซ้อมมา
อันอันนี้ ต้องวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ อันนี้พี่จะจะไม่ถอดให้ผมใช่ไหมฮะ
อะไร อ๋อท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 อ
อ๋อเอ้ยถอดครับไม่ใช่กดครับพี่ โอ้ยผมเสียทรงหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ถามถามดิถามถามนิดนึงคือ
อุตส่าห์เซ็ตมาเนี่ย ครับ
เราไม่เคยเล่นกับนิวมาก่อนถูกไหมคะเจอครั้งแรกรู้สึกมองเขาเป็นยัง
ครับ ผมผมผมเคยฮะ
เคยเคยครับไม่เคย
ไง
ผมเคยครั้งแรกเล่นกับพี่พี่นิว
อ๋อเคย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  คนอื่นเพราะว่าเขาดูแบบเป็นคนสุขุมนุ่มลึกไงดูจากรูปภายนอกเอาจริงๆคือยังไง
อะไรเขาถามคนที่ยังไม่เคย
เคยแล้วนี่เคยแล้วเล่นละครด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ ก็จริงๆแล้ว
เล่นละครด้วยกัน
อ่าถามถามถามคนครับ
เออไม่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 
อ่าโอเค
ครับเห็นแบบนี้นะที่จริงเป็นคนแบบนิ่งๆนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบปล่อยมุกตลอดเวลาจริงๆนะผมจริงๆฮะ
จริงๆเป็นคนขี้แกล้งไหม
แกล้งครับ ไม่เลยโดยเฉพาะจูเนียร์ฮะโดนแกล้งตลอดเลยฮะ
โดนแกล้งมาจูเนียร์
สากกระเบือยันเรือรบอะครับมีอะไรแกล้งก็แกล้งหมดอะ
แค้นไหม
มันก็มีบ้างอะครับแต่จะไปหือกับเขาก็ดูกล้ามเขาก่อนครับ
ทำไมอ่ะเอาแล้วเราไม่มีเหรอ
เขาดีดที ไม่มีครับดีดทีเดียวเขาก็ปุกก็ตายแล้ว
เออเออ
ตายแล้วครับผม
เนี่ยครับผมแค่ดีดทีเดียวผมก็ตายแล้ว
ตีทีเดียวก็ตายนะคะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นทีมนักแสดงนะคะจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะคะเอาอย่างนี้ให้ฝากเรื่องแผลเก่านิดนึงดีกว่า
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ครับผมก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะครับมีหลายๆคนดูแล้วในที่นี้ก็อยากจะให้แชร์ต่อให้ช่วยกันบอกต่อนะครับว่าควรมาดูเพราะว่ายังไงสนุกยังไงนะครับให้เพื่อนๆชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาชมกันเยอะๆนะครับผม
ผมส่วนผมครับก็วันนี้ที่เราทุกคนมาโปรโมทนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอ่าไปชมภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าครับผมเยอะๆเลยเพราะว่า
ครับ ครับ ถ้าใครยังไม่ชมก็อยากให้ชมกัน
ใช่ครับผม
ใช่
เพราะเห็นมีหลายๆคนชมแล้วก็ให้บอกต่อครับ
ฝาก ฝากเรื่องแผลเก่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเปิดใจรับเพราะว่าผมตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้อย่างดี
ครับ
ใช่ครับ
เลยครับ
ใช่
แล้วก็อย่าเอาแต่ถ่ายรูปนะครับบอกต่อด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
เอออย่าลืมแชร์นะคะ
โอเค
โดมครับโดมครับ
ก็การันตีครับว่าหนังสนุกแน่นอน มีครบทุกรสชาตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือวัยรุ่นดูได้แน่นอนนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ มีความสุขแน่นอนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ในที่นี้ใครดูเกินหนึ่งรอบหรือบ้างครับ
ยกยกยกเออ
จริงเหรอหมดนี้เลยเหรอ จะบอกว่าดูรอบแรกเนี่ยอาจจะเก็บได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูหลายๆรอบรับรองว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แทรกอยู่
ใช่
ใช่
เยอะมากแล้วคุณจะเห็นในรอบต่อๆไปเพราะฉะนั้นดูรอบเดียวไม่พอนะจ๊ะ
ใช่ ได้
จะ
ต้องต้องสองรอบอัพขึ้นไป
ใช่ครับ
อ่ะดิวค่ะฝาก เอาพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วครับดูแล้วครับ
เอ้าทำไมฉันไม่ได้ยินอ่ะ
ดูพูดไปแล้วครับดูพูดไปแล้ว
เรา
เอาเมื่อกี้ถามนิดนึงถามนิดนึงเมื่อกี้เห็นโดมบอกว่าเป็นหนังรักวัยรุ่น
ได้ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเออเรื่องตัวหนังเนี่ยเป็นหนังในยุคสมัยก่อนก็จริงแต่ว่าเรื่องราวหรือเอ่อการที่หม่อม
ครับ
เนื้อหาเนี่ย
ใช่หม่อมน้อยเอามาทำความรักเนี่ยให้มันเข้ายุคเข้าสมัยยังไงให้บอกนิดนึงเลย
คือตัววรรณกรรมเนี่ยเป็นวรรณกรรมอมตะนะครับแต่ว่าหม่อมน้อยเนี่ยเขา
ใช่หม่อมน้อยเหมือนเดิม
เอ่อท่านก็บอกว่าอยากจะทำเพื่อคนรุ่นใหม่
ใช่ครับผม
คือตีความใหม่แล้วก็ทำเพื่อคนรุ่นใหม่ เติมรสชาติความสนุกสนานให้มันเป็น
เพิ่มสีสัน
ครบรสมาก
ใช่
ครับผม
ขึ้นเพื่อให้คนดูคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้มีความสุขกับหนังมากขึ้นด้วย
ใช่ครับก็เพิ่มความ comedy เพิ่มความที่เล่นน่ารักเข้าไปในแต่ละตัวละคร
ใช่
อ่าฮะ
เพื่อให้
ครับ
วัยรุ่นสมัยนี้สามารถจับตัวละครได้ง่ายใช่ครับผมก็จะสนุกไปกับเรื่องราวต่างๆครับผมที่เกิดขึ้น
เข้าถึงง่ายใช่ นะ วันนี้ก็เลยเป็นที่มานะคะพานักแสดงนะคะนำทั้ง ห้า ท่านนะคะมาร่วมสนุกกันที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆถ่ายภาพรวมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะคัดเลือกนะคะเซลฟี่ของเอ่อเดี๋ยวให้น้องๆเซลฟี่กับทุกคนก่อนแล้วกันเนาะอ่ะน้อง
ครับ ได้ครับ
ชิดข้างหน้า